สวัสดีค่ะ JK โน มาแนะนำที่ดินย่านทำเลทองอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นที่ดินอยู่ในตัวเมืองนะคะ ทุกคนใกล้ๆเลยนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสอง ตารางวานะคะ ราคาเพียง แปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ห่างจากโรบินสันเพียง หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ห่างจากถนนเส้นหลักนะคะ สามสี่ศูนย์ สุพรรณบางบัวทองนะคะ เพียง ห้าสิบ เมตรเท่านั้นนะคะ พิกัดอยู่ที่ตำบลท่าระหัด อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ มีทางสาธารณประโยชน์นะคะ เป็นถนนคอนกรีตนะคะ ผ่านหน้าที่ดินเลยนะคะ เป็นที่ดินถมแล้วที่ดินว่างเปล่านะคะ เนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสอง ตารางวานะคะ ใกล้ๆตัวเมืองนะคะ ทุกคน ตามพิกัดนี้ไปเลยนะคะ อยู่ใกล้ปตท.หลักเมืองนะคะ ใกล้โลตัส ใกล้บิ๊กซี ใกล้ทุกอย่างเลยค่ะ คือในย่านทำเลทองเลยนะคะ แหล่งนี้นะคะ สถานที่ออกเราไปขายของก็ได้มากมายนะคะ ทุกคน อยู่ในตัวเมืองตัวจังหวัดเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ